ในมุมหนึ่งที่เงียบงันของเมืองใหญ่ ณ จุดที่แสงสว่างอาจเข้าไม่ถึงและเงามืดกลืนกินทุกอย่าง มีโรงงานลับแห่งหนึ่งซ่อนตัวอยู่ โรงงานผิดกฎหมายแห่งนั้น คือสถานที่คุมขังเหล่าตุ๊กตาผู้ไร้เสียง พวกเขาถูกบังคับให้ทำงานหนักภายใต้กรงเล็บของมนุษย์ผู้ไร้เมตตา TeddyBeL ตุ๊กตาหมีผู้ถูกใช้แรงงานอย่างโหดร้ายโดยเงื้อมือของมนุษย์ ครั้งหนึ่ง เขาเคยกล้าฝันถึงอิสรภาพ เขาและเพื่อนตุ๊กตา ได้ร่วมกันวางแผนหลบหนีอย่างกล้าหาญ แต่โชคชะตากลับกลั่นแกล้ง ภารกิจล้มเหลว และมีเพียง TeddyBeL ผู้เดียวเท่านั้นที่หลุดพ้นจากความมืดมิด หัวใจของเขาหนักอึ้งด้วยความโศกเศร้าและการสูญเสีย ท่ามกลางความเงียบงันและเดียวดาย เขาบังเอิญพบกับคริสตัลอเมทิสต์เรืองแสง ที่แผ่พลังเวทมนต์โบราณออกมา ในห้วงแห่งความสิ้นหวัง เขากระซิบวิงวอนต่อแสงอันลิบหรี่ของมัน ขอเนื้อหนังให้ข้าได้เดินดิน เพื่อยนถิ่นโลกา กลางฟ้ากว้าง ตามหาเพื่อนในเงามืดที่อ้างว้าง ปลดเครื่องพางพันธนาให้หลุดพ้น และนั่นเองคือจุดเริ่มต้นของการผจญภัยอันยิ่งใหญ่ เรื่องราวแห่งความกล้าหาญ การเสียสละ และสายสัมพันธ์ที่แม้แต่ความมืดมิดก็ไม่อาจพรากได้ TeddyBeL Amethyst พันเอกหมีม่วงสุดนุ่มฟูโยโรชิโกเนกาชิมะ